เอาละครับ มาดูสัดส่วนกันนะครับความสูงต่างกันแค่เซนเดียวครับ ของเรานี่จะอายุมากกว่าสองปีครับ ทั้งหมัดแล้วก็โอ้โหระวังหมัดครับโอ้โหโดนหมัดของกาลิบกาลิบใช้หมัด ฉลามศึก อย่าประมาทครับ กาลิบโอ้โหมีศอกกลับครับ เละหลุดเตะ โอ้โห ลูกตามน้ำครับขอโทษกันก่อน คู่นี้น้ำหนักใหญ่ครับเจ็ดสิบสองกิโลกรัมของกาลิบกาลิบโมโหเข้ามาแทงเข่า ดักว่าโอ้โห เอามาต่อยฉลามศึกแม่ต้องระวังจิ้มขวา <laughs> ตัวครับเตะซ้ายลำตัว กาลิบเดินเข้ามาต่อยต่อยยังไม่เข้า โอ้โหโดนหมัดร่วงเลยครับฉลามศึกโอ้โหซ้ายครับของกาลิบเข้าไป ว่าปลายยกด้วยครับ โอ้โหโดนจนได้ นับถึงแปดเข้ามาเอาโดนอีกหมัดหนึ่งครับลงเลยครับโอ้โห จบเลยครับโดนหมัดนี้โอ้โหฉลามศึกสขเล็กทวีวัฒนา หนักจริงครับเนี่ยครับโดนฮุกซ้ายก่อนครับ ดึงจังหวะแล้วก็อันนี้มีหมุนตบมีศอกกลับนะครับกาลิก แต่ว่าแม่ฉลามศึก ไปเสี่ยงวัดดวงครับ เด็กเตะหลุดนะครับกาลิก ศอกกลับ มา spinning back flip ครับ แล้วก็ตามด้วยซ้ายเข้าขมับ ก็ยังพอได้อยู่ครับโดนหมัดนี้ครับฮุกซ้ายเต็มขางไกลเลยครับ แล้วก็ โอ้อันนี้นับแรกครับนับแรกแล้วก็สุดท้ายครับก่อนจบโดนหมัดนี้ครับร่วงเลยครับจบเลยครับ อ่ะคุณแมทธิวดีครับอยู่บนเวทีครับประกาศอย่างเป็นทางการครับ หนักจริงครับเนี่ยครับโดนฮุกซ้ายก่อนครับ ดึงจังหวะแล้วก็อันนี้มีหมุนตบมีศอกกลับนะครับกาลิก แต่ว่าแม่ฉลามศึกไปเสี่ยงวัดดวงครับ เด็กเตะหลุดนะครับกาลิก ศอกกลับ มา spinning back flip ครับ แล้วก็ตามด้วยซ้ายเข้าขมับ ก็ยังพอได้อยู่ครับโดนหมัดนี้ครับฮุกซ้ายเต็มขางไกลเลยครับ แล้วก็ โอ้อันนี้นับแรกครับนับแรกแล้วก็สุดท้ายครับก่อนจบโดนหมัดนี้ครับร่วงเลยครับจบเลยครับ อ่ะคุณแมทธิวดีครับอยู่บนเวทีครับประกาศอย่างเป็นทางการครับ หนักจริงครับเนี่ยครับโดนฮุกซ้ายก่อนครับ ดึงจังหวะแล้วก็อันนี้มีหมุนตบมีศอกกลับนะครับกาลิก แต่ว่าแม่ฉลามศึกไปเสี่ยงวัดดวงครับ เด็กเตะหลุดนะครับกาลิก ศอกกลับ มา spinning back flip ครับ แล้วก็ตามด้วยซ้ายเข้าขมับ ก็ยังพอได้อยู่ครับโดนหมัดนี้ครับฮุกซ้ายเต็มขางไกลเลยครับ แล้วก็ โอ้อันนี้นับแรกครับนับแรกแล้วก็สุดท้ายครับก่อนจบโดนหมัดนี้ครับร่วงเลยครับจบเลยครับ อ่ะคุณแมทธิวดีครับอยู่บนเวทีครับประกาศอย่างเป็นทางการครับ